ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
สวัสดีครับ ผมจำเริญสละชีพนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นะครับ ก็จะขออวยพร นะปีใหม่ที่จะถึงภายใน 2 วันนี้นะครับ ปีที่ผ่านมานะคือปีชวดนะเป็นปีหนู ซึ่งคนไทยเนี่ยได้รับความทุกข์ ยากแสนเข็ญทุกๆเรื่อง ไม่ว่าเศรษฐกิจ ไม่ว่าความแตกแยกสามัคคีในประเทศไทย นะสุดท้ายเนี่ยก็คือโรคภัยไข้เจ็บมาเยียบเยียนก็คือโรคโควิด ซึ่งดังระบาดไปทั่วประเทศทั่วโลกนะแล้วก็ตอนนี้ก็ระบาดมาเป็นรอบสองนะ ปีหนูเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยกำลังจะผ่านไปเนี่ยผมว่าเป็นปีที่ประชาชนชาวไทยทุกคนเนี่ย มีผลกระทบทุกๆเรื่องนะแต่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนักนะ แล้วก็ปีต่อไปที่จะถึงนี้เป็นปีฉลูหรือปีวัว ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดลพบุรี ดวงวิญญาณสมเด็จพระลาย เจ้าพ่อพระการเจ้าพ่อปากจัง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนในจังหวัดลพบุรีนับถือ จงช่วยดลบันดาล ให้พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีและคนไทยทุกคน จงมีแต่ความสุข โรคภัยไข้เจ็บที่กำลังเยือนอยู่ก็ให้ละลายหายไป และขอให้คนไทยมีความสุขรักใคร่ปองดองกันนะเศรษฐกิจก็ขอให้ดีขึ้น โรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน และก็ขอให้มีความสุขตลอดปี 64 และตลอดไปนะครับ
กราบเรียนพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีที่เคารพรักทุกท่านครับ ในวาระที่สี ขึ้นปีใหม่นี้กับผมนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขออวยพรให้พี่น้อง ชาวจังหวัดลพบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พ่อค้าประชาชนข้าราชการ ลูกจ้าง จงมีความสุข ในปี 2564 และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในจังหวัดลพบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเจ้าพ่อพระการ จงดลบันดาลให้ท่าน มีความสุขมีความเจริญ ตลอดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมจตุรงค์ศิริพานิชกร รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ปี 2563 กำลังจะหมดไป ถือว่าเป็นปีที่พวกเราชาวลพบุรีและทั่วประเทศนะครับ และทั่วโลกด้วย ที่เจอกับปัญหารุนแรงนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ สิ่งที่พวกเรานะฮะชาวเทศบาลเมืองลพบุรี จะต้องระมัดระวังนะครับ ก็คือการที่เราจะต้อง รักษาดูแลตัวเองนะครับ ให้ ปลอดภัยจากโรคร้ายนี้นะครับ เพราะว่า ในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ เราก็คงจะต้องระมัดระวัง มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าขณะนี้ รอบ2ของการแพร่ระบาดเริ่มมาแล้วนะครับ ผมจึงขอถือโอกาสนี้ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2564 นะครับ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา สุขกายสุขใจในทุกที่ทุกสถาน แล้วก็เป็น ที่รักของทุกๆคน เป็นที่รักของครอบครัว แล้วก็ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม อนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2564 ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้พี่น้องเทศบาลเมืองลพบุรีทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทำกิจการใดๆ ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จ และขอให้ทุกๆคนทุกๆท่าน จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงตลอดปีและตลอดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับผมนายนิติธรเดชรังสฤษดิ์ประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ในนามของคณะสมาชิกสภาเทศบาลลพบุรีทุกท่านนะครับ เนื่องในโอกาสวันครบรอบวันขึ้นปีใหม่ที่จะมาถึงในปี 2564 นี้นะครับ กับผมขออำนวยอวยพรให้ท่านพ่อแม่พี่น้อง ชาวเทศบาลเมืองลพบุรีทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรค ไวรัสโควิด -19 ทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านระมัดระวัง สุขภาพของตัวเองท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีที่เคารพทุกท่าน กับผมนายนิทัศน์ต้นจันทร์ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในนามของพนักงานเทศบาลพนักงานครูเทศบาลพนักงานจ้างเทศบาลเมืองลพบุรี ต้องขอส่งความสุขมายังพี่น้องประชาชนทุกท่านเนื่องในโอกาส ขึ้นปีใหม่ในครั้งนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวลพบุรีทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีและขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราชาวจังหวัดลพบุรีเคารพนับถืออาทิเช่น ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช บารมีของเจ้าพ่อสามพระการจงดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปี 2564
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ครับ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมอวยพรปีใหม่พร้อมขอพรจากนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีครับ ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง5โรงเรียนและ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนางเยาวลักษณ์พรประเสริฐผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรีนางเรวดีแสงเรืองรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล1ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนางมรกตจันทารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล2ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสิริพรกองแก้วผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล3ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล4ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภารักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล5ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมอวยพรพร้อมกระเช้าแก่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีประกอบด้วยนายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ว่าที่ร้อยโทดร.จตุรงค์ศิริพานิชกรรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายนิทัศน์ต้นจันทร์ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กล่าวขอบคุณทางคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมให้พรใจความหนึ่งว่าขออัญเชิญอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือ อีกทั้งเดชะพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี โปรดดลบันดาล ประทานพรให้ทุกท่าน ประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคล ปราศจากภยันอันตรายทั้งปวง มีพลังกาย พลังใจที่เข้มแข็ง และสำลิดผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า ในนามของเทศบาลเมืองลพบุรี ขอมอบความรัก ความห่วงใยถึงพี่น้องชาวเทศบาลเมืองลพบุรีทุกท่าน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เทศบาลเมืองลพบุรีได้แก้ไขปัญหาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และได้ร่วมมือกับทุกฝ่าย พัฒนากิจการด้านต่างๆของเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างต่อเนื่องตลอดมา จนมีผลงานดีเด่นเกิดขึ้นมาในระดับหนึ่ง โดยเทศบาลเมืองลพบุรียังคงมุ่งมั่น พัฒนากิจการของเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างต่อเนื่องไป เพื่อสร้างความ อยู่ดีกินดี และสร้างความพร้อมให้เกิดขึ้นในทุกๆด้าน เพื่อสร้างเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นเมืองแห่งสังคมน่าอยู่อย่างยั่งยืน และในโอกาสแห่งวันเริ่มต้นศักราชใหม่ หรือวันขึ้นปีใหม่ ในนามผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ขอขอบพระคุณในความร่วมมือของพี่น้องชาวเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้ให้การสนับสนุนในการบริหารจัดการกิจกรรมต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรีจนประสบผลสำเร็จต่อเนื่องตลอดมา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย มีสุขภาพแข็งแรง และสำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีประชาชนเดินทางมามอบกระเช้า และขอพร ปีใหม่ จากนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพกันเป็นจำนวนมากครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือสาระดีๆที่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้กลับมาระบาดไปอีกครั้งหนึ่งดังนั้นขอให้ทุกท่านรักษาระยะห่างทางสังคมมันกินร้อนช้อนกลางและล้างมือและอย่าลืมนะครับการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาทุกครั้งเมื่ออยู่ด้านนอกเป็นสิ่งที่จำเป็นครับสำหรับวันนี้ผมกิตติ เล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ